สะอาดมากข้างในครับอาลำยองก็มาครับ อันนี้ลำยองนะ ใช้ยาลำยองครับ ถ้าลำยองมาเขาจะกั้นไว้เลยเดี๋ยวไหลถูกอ่าแมคโครครับ นี่นะเขากั้นไว้เลย เบรกไม่ค่อยดี ลำยองเขาจะติดอ่า สี่สิบลงคอเขาเลย เบรกไม่ค่อยอยู่ประมาณนี้ต้องกั้นไว้ก่อน พูดเล่นครับ เรามาติดตามกันต่อเลยครับโอ้ อันนี้รถจันหน่อยครับคนที่ขับ แมคโครคันนี้แหละ วันนี้มีคนขับแทนเขาก็เลยขึ้นของเขาเองเลยเขาซื้อเองนะ ขับแมคโครจนรวยครับ เฮ้ยทำไมไม่ขับแมคโคร อันนี้ก็ขับแมคโครเก่งนะ ทำไมหันมาขับหกล้อล่ะ ขี้เกียจ ปกติเขาจะ มีอาชีพขับแมคโครครับ ไปอยู่ไหนมา นครสวรรค์โอ้ไปไกลเลยว่ะ อ่าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละขับหกล้อก็ได้ตังค์ครับแมคโคร เฮ้ยเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นห้าสองหมื่นห้า เฮ้ยทำไมไม่อยู่อ่ะ
งานแล้ว
หมดงาน หมดงานครับ หมดงานงานหมด กลับบ้าน ผู้รับเหมารายใหญ่ก็จะมาแล้วครับ ไป เฮ้ยพูดเล่น <laughs> ใส่หัวครับ ครับรถดำตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท หรือว่าเท่าแก่บางเจ้าก็จะจ้าง อ่า เป็นเที่ยวครับเที่ยวละสิบบาท เออกว่าจะใส่เกียร์ได้ก็ อันนี้แอร์ แอร์ธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้างาน ว่าดินแบบนี้รถไถจะดันได้ไหม มาดูพลังสองหนึ่งศูนย์ครับ ถ้าวันไหนเขาเอ่อ ไม่มีใครขับแมคโครเขาก็จะขับแมคโครเขาก็จ้าง คนขับหกล้อนะ คันนี้เลยครับ เขาเรียกอาจารย์หน่อย เป็นระดับอาจารย์นะ คันนี้ก็ซื้อมาเจ็ดสิบกว่าครับ ไม่ใช่เจ็ดสิบบาทนะเจ็ดแสนกว่า ไงเป็นไง ขับแมคโครจนรวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าเอ่อ แมคโครเขาลงไปโอ้ แมคโครเขาลงไปข้างล่างนะ ว่าเขาจะขึ้นไหวไหม ใส่เยอะๆเลย คันเนี้ย ใส่เยอะๆเลย เอาสักสิบตักหน่อยสิ <laughs> บ่อเลี้ยงจระเข้เลย ใครห้ามลงลงเล่นเด็ดขาดเลยครับ ลงเล่นนี่ก็ เรียบร้อย ไม่แขนก็ขาและขาดแน่นอนครับจระเข้ เลี้ยงจระเข้ พอแล้วเลยพี่เอา พูดเล่นด้วยนี่ <laughs> พูดเล่นเอาจริงไหม โอ้ยบงกีเขานี่จะไม่มีเสียงเลยครับ อ่ารักษาบงกีได้ดีมากไป ไปเลยพี่ เอ้ยเหยียบหน่อยรถอ่ะเดี๋ยวมันเสีย อ้าวไปเต็มแล้ว อ่ารถอย่าอย่าเล่นทำเล่นกับมันนะ มันเคยตัวครับต้องเหยียบแรงๆไปเลย โอ้ยนี่คันนี้ชนกับใครมาวะ ขับรถต้องระวังครับดูอย่าจี้ตูดกันนะ การจี้ตูดทำให้อ่า ถ้าคันหน้าเบรกนี่ทำให้คันหลังนี่เสียหลักเลยครับ <laughs> จูบ จูบตูดแน่นอน คันนี้เพิ่งออกมาใหม่ครับซื้อต่อมาจากแถวไหนไม่รู้ ของท่านสทนกครับ อันนี้ก็น่าจะขุดถึงตรงนี้เลย ขุดไม้เรื่อยแหละ อ่า เพราะว่าเท่าแก่เขาซื้อไว้ขุดอย่างเดียวครับ ไม่ได้ซื้อมาทำประโยชน์อะไรไม่ได้ทำนาทำอะไรครับ มีไมคโครก็ซื้อดินขุดเลยครับ <laughs> ดินนี่ก็เอาไปขาย สระก็เป็นของเราครับ ต้นทุนในการซื้อมาก็อาจจะลดลง ซื้อหนึ่งแสนสมมุติว่าซื้อหนึ่งแสนก็ลดประมาณครึ่งหนึ่งห้าหมื่นไป <laughs> ประมาณนี้ครับ ฝนจะมาแล้ว อันนี้ออกมาจากอู่ช่างดำครับทางพาดชุมพล มีประสบการณ์แล้วครับคันนี้ แก้ม มีรอย <laughs> แก้มมีรอยเล็กน้อย ไปเคาะได้นะเนี่ย เคาะแล้วก็ชุบเลสใหม่ คันนี้ไม่ใช่เก่านะสีเขาเป็นแบบนี้เองครับ สีเขาจะสาดสีแบบนี้แหละ ยังใหม่ๆอยู่เลย จริงหรือเปล่า โอ้ลั่น บางฝุ่นก็กุดๆครับ โดนหนูแทะ ทั้งทั้งหน้าข้างหลังเลย ไม่จำเป็นต้องแต่งครับไม่จำเป็นต้องสวย ก็รวยได้ ขอให้ขยันครับ วิ่งไปกลับประมาณสิบกิโลครับ ไปห้ามาห้า ก็เหลือประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับ รถก็เหลือร้อยร้อยห้าสิบบาท ต่อหนึ่งเที่ยว วันหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบเที่ยว ถ้าสิบคันก็ไม่ถึงครับ ประมาณคนละสิบสองสิบสามเที่ยว เพราะว่าทีมงานนี้เที่ยงทำครับ ลงงานเที่ยงนะ <laughs> อ่ะไป แหมข้อไอหางอึ่งครับ ไมโครไม่ได้หยุดเลย